ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากสนใจที่จะมารับชมผ่านระบบ Zoom นะครับและ หากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด ไลน์ แอดเข้ามากันได้เลยนะครับโดยที่ลิงก์รายละเอียด ทั้ง ไลน์ แอดแล้วก็เข้ากลุ่มได้ทิ้งไว้ที่ในส่วนของ รายละเอียดของวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับนะ มากันที่ในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ดีกว่าครับก็สวัสดีเพื่อนๆในห้องซูมทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับโค้ดเป็นตัวเลขไม่ได้เรียกชื่อต้องขออภัยนะครับนะ อ่ะมาเข้าสู่บทวิเคราะห์กันดีกว่าครับ สรุปภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับภาพเดือนที่เราได้พูดคุยกันไปบ้างแล้วเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าความน่าจะเป็นโอกาสที่ให้สำหรับเดือนนี้เนี่ยยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงในภาพของเดือนทั้งเดือนนะครับนะซึ่งวันนี้เพิ่งจะวันที่สามนะเพิ่งจบเดือนกันไปเมื่อสัปดาห์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของ เดือนยังให้น้ำหนักการลงนะครับนะเดี๋ยวยังไงวันเสาร์เราลงดีเทลกันอีกรอบนะครับ ภาพของสัปดาห์ครับต้องบอกว่าตอนนี้เข้าสู่วันพฤหัสแล้วนะครับซึ่งอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าควรลงได้แล้วถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นจันทร์อังคารพุธอยู่ในช่วงของต้องบอกว่าเป็นช่วงของการพักฐานนะครับแล้วก็พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยตอนนี้ควรจะอยู่ในช่วง timing ของการลงแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อวานที่เราคาดกันว่าเอ๊ะวันส่งส่งสัญญาณมาตั้งแต่วันอังคารวันพุธเนี่ยเมื่อวานเรามองว่าควรจะปรับลงกันได้แล้วนะครับสุดท้ายราคาวันพุธกลับมายืน ปิดในแดนบวกครับแต่ยังไงซะก็ตามนะครับยังไงซะก็ตามในภาพของสัปดาห์ยังกดดันอยู่ต้องบอกว่าภาพสัปดาห์ยังกดดันในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็ยังให้น้ำหนักไปในทางลงอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าพฤหัสและศุกร์จะมีแรงเทขายออกมาไหมนะครับซึ่งมี pattern ในการเตือนต่างๆใดๆเข้ามาบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะครับก่อนอื่นต้องไปดู time frame ในระดับ day ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับราคาในส่วนของวันพุธเนี่ยต้องบอกว่ากลับมายืนในแดนบวกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผิดจากที่คาดการไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราคาดกันไว้ว่าเอ๊ะวันอังคารเนี่ยส่งสัญญาณมาแบบนี้เนี่ยวันพุธน่าจะยืน sideway หรือเปล่านะครับหรือจะปรับตัวลงเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วง timing ของการที่จะปรับฐานแล้วด้วยนะครับทีนี้ สุดท้ายวันพุธกลับมายืนแดนบวกครับ นะแล้วก็มีแรงเทขายออกมาบ้างครับยังดีที่มีแรงเทขายออกมาบ้างในช่วงท้ายตลาดนะครับซึ่ง ส่งผลนะครับส่งผลอะไรบางอย่างเข้ามาอยู่ในเรื่องของแพทเทิร์นในภาพของชั่วโมงนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปติดตามดูกันเอาเป็นว่าภาพของวันพุธนะครับถ้าเกิดมองตามสัญญาณแท่งเทียนเนี่ยอย่างดีเลยนะครับวันนี้ก็อาจจะมีการ sideway ได้ต่อเนื่องนะครับหรือมีการปรับลงมาได้ไหมต้องบอกว่าสัญญาณแท่งเทียนเนี่ย ยังไม่ได้บอกสัญญาณถึง ถึงว่าเป็นสัญญาณกลับตัว นะครับต้องบอกว่า ด้วยสัญญาณของวันพุธเนี่ยจริงๆในวันพฤหัสเนี่ยควรบวกต่อด้วยซ้ำนะ อันนี้ต้องบอกสัญญาณแท่งเทียนนะครับแต่ว่าอย่างที่เราพูดคุยกันอยู่ในหลายต่อหลายครั้งแหละครับว่าสัญญาณแท่งเทียนเนี่ยบางครั้งถ้ามันเกิดในจุดที่ ที่ ยังไงอ่ะไม่ได้อยู่ในกรอบของแนวรับแนวต้านนะครับหรือว่าเป็นนัยยะของ แนวต้านเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจุดสำคัญเนี่ย ในการอ่านแท่งเทียนส่วนประกอบเสริมก็คือควรเกิดแล้วก็อยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ เป็นจุดกลับตัวต่างๆนะครับแต่ว่าสัญญาณ ต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่บอกว่าจะกลับตัวนะครับแม้ราคาจะอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าเป็นแนวต้านเป็นโซนที่เราติดตามกันอยู่นะครับระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย ห้า นะครับถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ต้องบอกว่าเป็นโซนกลับตัวเพราะฉะนั้น น้ำหนักหลักภาพหลัก เทรนด์ใหญ่ เรามองของการลงซะมากกว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในทางขึ้นเราไม่ได้แนะนำให้ไปกระทำใดๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้ ติดตามในเรื่องของการบายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารอคอยคือสัญญาณของการกลับตัวซะมากกว่านะครับทีนี้ในภาพของแท่งเทียนหลังจากที่วันอังคารส่งสัญญาณมาหลังจากที่ทดสอบแนวต้าน หนึ่งแปดศูนย์ห้า ราคาก็ยังไม่ยอมร่วง นะจนกระทั่งล่วงเลยมาถึงวันนี้นะครับเมื่อวานก็ปิดบวกกันมาต่อเราก็ต้องรอสัญญาณกันต่อไปนะครับแทนที่สัญญาณเข้าตั้งแต่วันอังคารแล้วจะไปได้แล้วก็ยังไม่ไป แต่ทีนี้ต้องมาติดตามครับในเมื่อเรามองภาพหลักเป็นการลงนะครับภาพใหญ่ทั้งวีคทั้งเดือนเองก็ตามเป็นภาพของการลง ต้องมองหาสัญญาณอื่นที่ยังคอยติดตามในภาพของการลงครับว่ามีสัญญาณเตือนใดๆหรือไม่นะครับเพราะว่าแท่งเทียน ไม่ใช่ทั้งหมดของทุกอย่างต้องบอกงี้ก่อนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามในส่วนของภาพสี่ชั่วโมงกันครับเอาเป็นว่า ภาพของเมื่อวานถ้าเกิดอ่านด้วยแท่งเทียนเนี่ย ยังไม่มีสัญญาณที่บอกว่าจะลงเท่าไหร่แต่มันมีภาพของ pattern ครับที่ผมก็ได้ติดตามดูอยู่บ้างนะครับก็มีเรื่องของโมเมนตัมที่ลดลงนะครับมองเห็นได้อาจจะเกิด divergence ขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็น divergence ที่สมบูรณ์นะครับเห็นแค่โมเมนตัมที่ลดลงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้าแท่งของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือแท่งของวันพุธเนี่ย จะไปต่อจริงสมมุติจะกลับขึ้นไปเล่นข้างบนเลยไปเล่น ดับเบิลยู หนึ่ง เลย ราคาควรจะกระชากขึ้นไปจบแถวแถวหนึ่งแปดหนึ่งห้าครับ หรือหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์อาจจะต้องขึ้นไปยืนแถวนั้นให้ได้นะครับแต่ว่าราคาขึ้นไปทดสอบหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แล้วกลับตัวกลับลงมานะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงจุดนี้แหละการที่ขึ้นมาแบบนี้แล้วปรับตัวลงแบบนี้เนี่ยมันคือโมเมนตัมมันคือแรงที่ลดลง นะครับแรงเดิมที่เคยวิ่งด้วยความชันเดิมเนี่ยมันถูกเปลี่ยนออกไปนะครับโมเมนตัมเริ่มปรับตัวลดลง นะเพราะนั้นจึงจึงติดตามยังติดตามในภาพของการลงอยู่ยังไม่รู้ว่าพฤหัสและศุกร์เนี่ยจะมาตรงไหนจะมาตรงไหน จะมาตรงไหนแน่นะครับแต่ว่ายังให้น้ำหนัก ให้ระวังเรื่องของการทุบ อยู่เหมือนเดิมนะครับนะเอาเป็นว่าสี่ชั่วโมงตอนนี้เห็นโมเมนตัมการแกว่งที่ ต้องบอกว่าเป็นโมเมนตัมที่ลดลงครับจากเทรนด์เดิมที่ปรับตัวขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าชั่วโมงเนี่ย เราได้เห็นจากภาพของสี่ชั่วโมงที่มีโมเมนตัมที่ลดลงนะครับอันนี้ผมพูดถึงโมเมนตัมตรงนี้นิดนึงเราอาจจะเห็นการแกว่งของราคานะครับจะเห็นความชันของราคาเนี่ยขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี้ราคาได้หลุด หลุดในเรื่องของความชันตรงนี้ลงไปแล้วเป็นโมเมนตัมที่แสดงถึงการที่เป็นโมเมนตัมที่ปรับตัวลงมานะครับและการยกกลับขึ้นมาเนี่ยยกไม่ได้สูงยกไม่เต็มที่นะครับยกแบบนี้แล้วปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ย ถ้า หากราคาทุบลงมาในในจังหวะแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ชุดเนี้ย จะเกิดเป็น divergence ได้ นะครับชุดนี้จะเป็น divergence ได้ ซึ่งถ้าเกิด divergence เกิดขึ้นนั่นหมายถึงก็เป็นจังหวะที่เรากำลังรอกันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นผมได้ผมจึงได้แจ้งไปเมื่อเช้านะครับบนหน้าเฟซว่าเออ ให้ระวังหน่อยนะครับอาจจะเกิด divergence ชุดนี้เนี่ยแหละครับที่กำลังติดตามอยู่ นะว่า ถ้าหากนะครับราคาไม่สามารถที่จะกระชากขึ้นมาต่อแล้วทะลุขึ้นมาเล่น ได้แบบนี้เนี่ยคือจะต้องทะลุไฮเดิมขึ้นมาอาจจะปรับตัวขึ้นมาแถวแถวหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับหรือขึ้นมาถึงหนึ่งแปดสองศูนย์ได้ในชุดขานี้เนี่ยต้องบอกว่าโมเมนตัมได้ลดลงนะครับการแกว่งของราคาเนี่ยการแกว่งในระดับนี้เนี่ยมันได้ลดลงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นความรุนแรงของเทรนด์ในการปรับตัวขึ้นมาในขานี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะจบลงได้เช่นกันนะครับซึ่งหากจบมาแล้วก็จะกลับเข้าแผนเดิมของเรานั่นแหละก็คือแผนของการที่หาจังหวะ การกลับมายืนตามเทรนด์ของวีคนั่นเองนะครับเพราะนั้นผมจึงให้น้ำหนักอยู่ ในมุมของการลงนะครับจริงๆผมอ่านจากภาพหลักมาก่อนนะผมอ่านจากภาพวีคภาพเดือนมาก่อนมันถูกกำหนดมาด้วยการลงทั้ง ทั้งสองชุดเลยนะครับในภาพใหญ่นะทั้งวีคแล้วก็เดือนนะครับที่เหลือคือส่วนประกอบเสริมนะครับว่าเราจะมาหาจังหวะเข้าตรงไหน เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับในชั่วโมงเริ่มเห็นสัญญาณมาบ้างโมเมนตัมเริ่มปรับตัวลดลงทั้งหนึ่งชั่วโมงและสี่ชั่วโมงทีนี้เหลือแค่ว่าเอ๊จะลงทรงไหนจะมาท่าไหนเท่านั้นเองนะครับนะเพราะนั้น ยังให้น้ำหนักการลงซะมากกว่านะครับจริงๆด้วยการเบรกลงมาฝั่งนี้และกลับขึ้นมาผมมองเหมือนการกลับมา retest trend ซะมากกว่านะครับแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูครับว่าราคาจะสามารถพลิกกลับมาได้ไหมผมให้น้ำหนักนะครับผมยังให้น้ำหนักนะว่าจะมีโอกาสพลิกกลับลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าการที่ขึ้นไปด้านบน นะครับเพราะว่าถ้าใครได้ติดตามบทวิเคราะห์สัปดาห์ ไม่ใช่สัปดาห์เอาแค่วันจันทร์ที่ผ่านมา เราได้ติดตามตัวเลขหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้า กันมาตั้งแต่วันจันทร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ราคาขึ้นมาเมื่อวานหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ไม่ได้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับแต่เรามาติดตามกันเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือในส่วนของสัญญาณของวันอังคารเนี่ย ที่ส่งสัญญาณกลับตัวเข้ามา เราจึงเน้นมาว่าเอ๊ะวันพุธเนี่ยน่าจะเริ่มวิ่งลงแล้วแต่ก็ยังไม่จบนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้หลุดแผนแต่อย่างใดเพราะว่าเราคุยกันไว้แล้วว่าจันทร์อังคารพุธนะครับเป็นช่วงของการพักฐาน นะครับจุดที่จะเริ่มวิ่งจริงๆก็เริ่มมองตั้งแต่พุธ พฤหัสและวันศุกร์ นะครับเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่ายังไม่ได้หลุดแผนแล้ววันนี้เริ่มเข้าสู่วันพฤหัส นะเพราะนั้นวันพฤหัสและศุกร์อีกสองวันนี้ต่างหากที่จะเป็นจุดที่ต้องติดตามหน้ารอกันจริงๆว่าจะวิ่ง วันไหน นะครับนะเพราะนั้นยังให้ในมุมมองของการลงอยู่นะครับสำหรับในส่วนของราคาทองคำนะครับเพื่อนๆในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ สำหรับในห้องซูมนะครับก็สวัสดีด้วยที่เข้ามากันนะครับก็สวัสดีคุณน้อยด้วยนะครับนะสวัสดีครับนะ อ่าโอเคถ้าไม่มีคำถามนะครับก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับอย่าลืมครับหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ด้วยนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยสำหรับเช้านี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอติดตาม Facebook ครับว่า มีจังหวะไหนช่วงไหนที่มีสัญญาณอะไรหรือเปล่าที่น่าติดตามเดี๋ยวยังไงจะทวิสขึ้นไปให้บน Facebook แล้วกันนะครับจะ คอมเมนต์ขึ้นไปแล้วกันโพสต์ขึ้นไปแล้วกันนะจะเรียกว่าทวิสมันก็ไม่ใช่ทวิสเนาะใช่ไหมนะครับจะโพสต์ขึ้นไปให้บน Facebook แล้วกันนะครับนะเผื่อมีสัญญาณไหนจังหวะไหนที่แบบ เฮ้ยน่าสนใจจุดไหนประเด็นไหนที่น่าสนใจจะโพสต์ไว้ให้ละกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบสามทุ่มนะครับสำหรับรอบเช้าขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ